ซื้อขิงมาเมื่อวันก่อนนะคะ เผลอแป๊บเดียวค่ะ กลับมาดูอีกที อ้าว แตกหน่อซะแล้วค่ะ กะว่าจะเอาไปปลูกดีกว่านะคะ เพราะว่าเขาแตกอยู่หลายหน่อเลยทีเดียวค่ะ เวลาเรานำไปปลูกนะคะ เขาแตกหน่อออกใบมานะคะ ใบของเขาก็เอามาใส่ยำใส่ซุปอร่อยดีค่ะ ปลูกง่ายๆด้วยนะคะ ไม่มีสารพิษด้วย เดี๋ยวเราไปปลูกกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะภูพี่มลปูนค่ะ วันก่อนไปตลาดนะคะ ไปซื้อกระเทียมกับขิงมานะคะ ได้กระเทียมจีนค่ะ ตัวนี้ครึ่งกิโล 40 บาทนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ตัวนี้คือขิงค่ะ เราซื้อมาแง่งนี้นะคะ 10 บาทเองค่ะ แต่ว่าทิ้งไว้ 2-3 วันเองนะคะ เขาแตกหน่อซะแล้วค่ะ แตกหน่ออยู่ตั้งหลายหน่อด้วยนะคะ เดี๋ยวกะว่าจะนำไปปลูกดีกว่านะคะ ดูแล้วนะคะ น่าจะปลูกได้หลายต้นอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตรงที่เป็นตาตาของเขานะคะ ก็เริ่มมีเป็นขาวๆออกมาแบบนี้นะคะ ก็คือเขาจะเริ่มแตกหน่อออกมานะคะ น่าจะนำไปปลูกได้หลายต้นอยู่เหมือนกันค่ะ ใบขิงนะคะ เวลาออกมานะคะ อร่อยค่ะ นำไปปรุงอาหารได้หลายอย่างค่ะ โดยเฉพาะใส่ยำใส่ซุปนะคะ จะอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดนะคะ ตามตาของเขานะคะ ตามหน่อของเขาแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะนำไปปลูกนะคะ เราจะเตรียมดินก่อนนะคะ ดินตัวนี้เราก็ซื้อมาค่ะ เราจะปลูกในถังกระดาษตรงนี้นะคะ เป็นถังกระดาษที่เรากินไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เจาะรูค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็เอาดินใส่ลงไปนะคะ ดินที่เราซื้อมานะคะ ก็จะมีกากมะพร้าวนะคะ มีแกลบแล้วก็มีปุ๋ยนะคะ แต่เราก็จะปรุงดินเพิ่มอีกหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะนำปุ๋ยขี้วัวใส่ลงไปค่ะ ปุ๋ยที่เราจะไปปรุงดินในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยขี้วัวค่ะ ที่เรานำไปตากแห้งแล้วนะคะ จะใช้เป็นปุ๋ยขี้ไก่ก็ได้นะคะ เราจะใส่ปุ๋ยขี้วัวเข้าไปเพื่อปรุงดินนะคะ ใส่ไม่เยอะค่ะ ประมาณสักแค่นี้ก็พอนะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าดินให้เข้ากันกับปุ๋ยนะคะ พอเราปรุงดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำขิงที่เราเตรียมไว้นะคะ มาวางเรียงลงไปได้เลยค่ะ หน่อของเขาก็จะแทงขึ้นมาเองนะคะ ตรงฝั่งนี้น่าจะมีอีกหน่อหนึ่งนะคะ เราก็นำมาวางเรียงไว้เลยค่ะ การที่เราปลูกขิงไว้กินเองนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ปลอดภัยไร้สารพิษนะคะ แล้วขิงนะคะ ใช้เวลาสัก1เดือน ถ้าเขาแข็งแรงขึ้น เราก็สามารถแยกลงไปกระถางใหญ่อีกทีก็ได้นะคะ วางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำดินมากลบบางๆนะคะ ถ้าใครมีฟางนะคะ ก็นำฟางมาคลุมหน้าดินได้เลยนะคะ พอดีวันนี้ไม่ได้เตรียมค่ะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำตามปกตินะคะ แล้วก็นำไปวางในที่ร่มค่ะ พอได้ประมาณ 4-6 เดือนนะคะ ก็จะเป็นขิงอ่อนค่ะ สามารถนำมาปรุงอาหารได้นะคะ เป็นพวกผัดนะคะ ผัดไก่ ผัดเครื่องในนะคะ ผัดขิง แต่ถ้าใครชอบที่จะเป็นขิงแก่นะคะ ต้องรอประมาณ 8-12 เดือนค่ะ ก็จะได้ขิงแก่เลยนะคะ แก่พร้อมที่จะนำมาปลูกใหม่ได้เลยนะคะ ส่วนใบของเขานะคะ ก็เก็บกินได้เรื่อยๆค่ะ เราก็ตัดออกมาเขาก็จะแตกหน่อของเขาเรื่อยๆนะคะ เอามาใส่ยำใส่ซุปนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเราค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ